สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ Yarjai Tarot of Inner Mind นะคะ แม่หมอนะขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แม่หมอนะคะขอส่งพลังงานดีๆให้กับพวกคุณเช่นกันนะ ก่อนที่แม่หมอจะทำคลิปทุกครั้ง แม่หมอจะ grounding ตัวเอง จะสวดมนต์ จะทำสมาธินะ เพื่อให้มันเกิดพลังงานดีๆ แล้ววันนี้แม่หมอก็ทำเช่นกันนะ แล้วก็ขอส่งมอบพลังงานดีๆให้กับคุณเช่นกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะบังเอิญมาเจอ หรือว่าคุณจะเข้ามาติดตามแล้ว หรือว่าเข้ามาฟังเมื่อไหร่เวลาไหนก็ตามนะ ทุก keyword ทุกคำคือคำตอบที่เหมาะสมกับคุณ อาจจะเป็นช่วงนั้นเวลานั้นนะคะ ก็เป็นได้นะ บางเรื่องแม่หมออาจจะพูดซ้ำกัน บางเรื่องแม่หมออาจจะพูดอยู่เรื่อยๆ หรือบางเรื่องมันก็อาจจะเป็น key ที่มาแบบด่วนๆเลยนะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันคืออยากให้คุณได้อะไรบางอย่างกลับไปเสมอ ถึงแม้ว่าไพ่อาจจะไม่ตรงกับคุณนะแต่แม่หมออยากให้คุณได้พลังงานดีๆไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาใช้ไพ่2สำรับนี้นะ มาดูกันว่าบททดสอบในความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขอ keyword 3ใบก่อนนะ มาดูกันว่าบททดสอบความสัมพันธ์ของคุณเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้ผลจะเป็นยังไง ขอ keyword 3ใบก่อนนะ บทเกี่ยวกับบททดสอบนะคะ งานฝีมือนะคะ งานฝีมือ Completeness นะคะ ก็คือความสำเร็จสมบูรณ์นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ สดชื่นนะคะ สำหรับไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ มันเป็นความคาดหวังเนาะ มันเป็นความคาดหวังที่คุณอยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มันมีความสุข พูดง่ายๆเลยก็คือ success อยากให้ความสัมพันธ์น่ะ มีความสุข มีความสดชื่น เป็นกำลังใจให้กันและกัน เติมเต็มความสุขให้กันและกัน มันคือคีย์ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ได้จำกัดนะ อย่างที่แม่หมอบอกเลยนะ ไม่ได้จำกัดว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะ อาจจะเป็นครอบครัวก็คือคุณอยากให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวมีความสุขอะ มีความสดชื่นอะนะคะ สุขสดชื่น แล้วคุณพยายามมากๆ คือคุณทุ่มเท คุณพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ของคุณน่ะ เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความสุข เต็มไปด้วยความสดชื่น มันคือคีย์นี้เลยนะ มาดูกันว่าบททดสอบที่คุณต้องเจอ คุณเจอบททดสอบอะไรนะคะ ขอ5ใบนะคะ 5ใบขยายหน่อยนะ ถามว่าบททดสอบของคุณนะ มันค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วง หนักหน่วงกับคุณในช่วงนี้เลยนะ ในช่วงนี้มันเป็นบททดสอบที่แบบว่า หนักหน่วง หรือ เจอสถานการณ์ที่มันต้องแบบ กลับมานั่งคิด กลับมานั่งทบทวนว่าจะเอายังไงต่อไปดี คุณต้องการคำตอบบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะ มันตอนแรกอะมันขึ้นมาด้วยคีย์ว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มีความสุข มีความสดชื่น หรือว่าวาดฝันไว้ คือถ้าเป็นในลักษณะของการคบกันก็จะเป็นลักษณะอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัว หรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์ในครอบครัว แบบมันมีความสุข มีกันและกันนะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนฝูงนะ หมายความว่าคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์น่ะนี้อะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ให้เป็นเพื่อนรักเพื่อนแท้กัน แต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณรู้สึกหนักใจ รู้สึกหนักอก รู้สึกว่า จะเอายังไงต่อดี คุณต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง เพราะว่าคุณกำลังคิด กำลังทบทวน หรือกำลังอยู่ในลักษณะที่ หยุด พักกันสักพักดีไหม แล้วมาคิดทบทวนว่าเราจะเอายังไงต่อดี หรือว่ามันเป็นช่วงที่แบบ ขอให้ต่างคนต่างมาทบทวนตัวเองอะ หรือมันเป็นช่วงที่แบบหยุดความสัมพันธ์ไว้พักหนึ่งก่อน ขอมาคิด ขอทบทวนก่อนก็เป็นได้นะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะ คิดอยู่ว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรือว่าอยากจะได้คำตอบอะไรบางอย่างเพื่อให้มันได้ทางออกอะ แต่คุณดูนี่นะ คุณได้1เหรียญนะ คุณจะได้คำตอบนี้นะ คุณจะได้คำตอบนี้ คุณจะได้ทางออกนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะ ขอคำแนะนำ3ใบหน่อยนะ เป็นเหมือนโชคชะตา มันเป็นสิ่งที่คุณต้องผ่านไปให้ได้ ความต่าง ทุกคนมีความต่าง ทุกคนมีความเป็นตัวเอง ทุกคนถูกหล่อเลี้ยงมาจากครอบครัวที่ต่างกัน สะสมประสบการณ์ต่างกัน ความรู้ต่างกัน มีความเห็นที่ต่าง มันเลยทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย Hierophant หน่อยนะคะ คือไพ่อยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณเจอ ในเรื่องของความต่าง ความขัดแย้ง ที่มันเห็นไม่ตรงกัน แล้วมันเป็นเรื่องหนักหนาสำหรับคุณนะ อยากให้คุณมองความจริงนะ ไพ่ The Hierophant ในที่นี้มันหมายถึง สัจธรรมความจริงบางอย่างที่ คุณต้องมองให้เห็นน่ะ ว่าการที่คนเรามาอยู่ร่วมกันน่ะ เห็นต่างมันเป็นเรื่องปกติ มีความเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องปกติ ดูว่า ในเรื่องของคุณน่ะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณน่ะ อะไรที่มันทำให้คุณแบบ รู้สึกอึดอัดใจ รู้สึก ไม่โอเค หรือว่ารู้สึกหนักอยู่ในตอนแรกอะ คุณเคยพูดออกมาไหม คุณเคยเปิดออกมาไหมว่า คุณเป็นแบบนี้ คุณรู้สึกแบบนี้ คุณมีความเห็นแบบนี้ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกแบบ เหมือนฝืน หรือว่าบอกไม่หมด หรือว่า ไม่ได้แสดงตัวตนให้ชัดว่าฉันรู้สึกอย่างนี้ ฉันคิดอย่างนี้ จริงๆแล้วในใจอ่ะ ฉันมีความเห็นอย่างนี้ แต่ฉันก็แคร์เธอ ฉันก็เกรงใจเธอ ฉันก็เลยไม่กล้าที่จะบอกจริงๆว่าจริงๆแล้วในใจคุณรู้สึกอะไร ไพ่อยากให้คุณ แสดงความรู้สึก แสดงสิ่งที่อยู่ในใจออกมาด้วยความ รัก ความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเหมือนให้ไปเถียงนะ ก็ฉันรู้สึกอย่างนี้ ฉันเป็นแบบนี้ จะให้ฉันทำยังไง แต่มันเป็นความรู้สึกว่า เรามานั่งคุยกันไหม เปิดใจว่า เรามีความเห็นแบบนี้ แต่เราก็เข้าใจคุณนะว่า คุณรู้สึกยังไง แต่เราก็เข้าใจเธอนะว่าเธอเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะยอมแบบเหมือนขอถอยคนละก้าว หรือว่าเราจะหาจุดตรงกลางสำหรับเราสองคนยังไงดี โดยที่ให้กระทบอีกฝ่ายหนึ่งน้อยที่สุด แล้วเราจะสามารถเดินไปได้อะ ทางสายกลางหรือว่าทางร่วมของคุณมันคืออะไร ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อย่างแรกเลยคุณต้องเปิดใจด้วยความเข้าใจนะ ไม่ใช่เปิดใจด้วยความว่า ก็เป็นแบบนี้จะให้ทำยังไง มันต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันน่ะ คุณอาจจะต้องลองถามตัวเองว่า ฉันรู้สึกแบบนี้ แต่ฉันก็เข้าใจเธอว่าเธอเป็นแบบนี้ มันต้องมองอีกฝ่ายด้วยความเข้าใจอะว่า ในมุมของเขา เขา เห็นแบบนี้เป็นแบบนี้ แล้วสุดท้ายแล้วอะ ให้คุณมาหาตรงกลางระหว่างกันให้เจอว่า จะ อยู่ตรงไหนดีที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยของคนสองคน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเพื่อนฝูงก็ได้ ว่ามันคืออะไร แต่สิ่งแรกคุณต้อง พูดสิ่งที่มันอยู่ในใจออกมา เพราะว่าคุณแบกไว้เยอะมาก มันจะได้ระบายออกมาเนาะ คุณจะได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณกังวลอยู่ว่า พูดไปแล้วจะจบไหม พูดไปแล้วเขาจะเข้าใจไหม พูดไปแล้วมันจะไม่โอเคแน่ๆ มันเป็นเสียงในใจที่คุณอาจจะกังวลมากไป คือคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ แม่หมอคิดว่าคุณจะได้คำตอบอะไรที่มันแบบดีๆอ่ะ เกินคาดในสิ่งที่คุณคาดคิดอะ สิ่งที่คุณกังวลมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดก็ได้ เพราะว่าคุณไม่เคยเปิด คุณไม่เคยพูดออกมา มันก็เลยไม่ได้เข้าใจกันอย่างชัดเจน ลองพูดกันด้วยความเข้าใจนะคะ พูดกันด้วยความเข้าใจแล้วคุณจะได้คำตอบในเรื่องนี้ แล้วมันเป็นคำตอบที่แบบ เป็นคำตอบที่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณกังวลน่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิดว่าจะได้คำตอบนี้ จะได้ทางออกนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะ มันจะจบลงด้วยดีอะนะคะ อะไรไม่สำคัญเท่าความจริง หรือตัวตนของเรา ตัวตนของเขาก็คือความจริงเช่นกัน ลองเปิดใจคุยกัน มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหน แล้วคุณจะได้ทางออก คุณจะได้คำตอบที่มันแบบไปต่อได้อะ ขอใบจบให้คุณอีกหนึ่งใบนะคะ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะคะ สี่เหรียญ สุดท้ายแล้วอะนะ มันก็จะแบบอยู่ในขอบเขตที่คุณจะพึงพอใจได้อะ ต้องบอกอย่างนี้นะ ในความสัมพันธ์ในปัญหาหรือว่าในคำตอบบางอย่างอะ คำตอบมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นความสุขของคุณฝ่ายเดียวอะ มันจะเป็นทางออกที่ทุกคนพอใจได้ แล้วมันจะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทุกความสัมพันธ์ยังต้องใช้การเรียนรู้นะ ยังต้องเรียนรู้กัน ยังต้องพึ่งพาอาศัยกัน หรือว่ายังต้องอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณอยากที่จะให้ไปต่อได้เนาะ ทุกความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่มันจะมีความสุขได้อย่างที่คุณต้องการตามที่ไพ่ขึ้นตอนแรกเลยนะ มันจะแบบสุขสมบูรณ์ มันจะมีความสดชื่นได้อะ มันคือความสุขของทุกคนที่อยู่ร่วมกันนะ มันไม่ใช่แค่ความสุขของเราคนเดียว แต่ทุกคนมีความสุขร่วมกันนะ มีความสดชื่น มีความสุขร่วมกัน แล้วมันจะไปได้ในสิ่งที่ควรจะเป็น มันคือประมาณนี้เลยนะ แม่หมอก็ขอให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัว หรือว่าเพื่อนฝูงนะ มีความสุขสดชื่นนะ มันจะไปต่อได้นะคะ